เขาขอโทษเราครั้งเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็คงต้องคือเขาสำนึกแหละ
เขาจะเลิกกับทางโน้น
จบกับทางนู้น
ค่ะก็รู้สึกดีละค่ะแหมเนอะใครจะอยากให้สามีเราไปยุ่งกับคนอื่นก็คือก็มันคือเป็นมันคือสิ่งที่เขาควรทำอยู่แล้วค่ะ
ตัวเราได้
หลังการเป็นครอบครัวยังคงเป็นไปได้อยู่ไหมคะ
เออ เอาเป็นว่าตอนนี้เนาะเราก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูกดีกว่าคือนาทีนี้หลังจากนี้เราก็แยกบ้านอยู่ดีแต่ไอ้ว่าจะเซ็นเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวดูดูข้อกฎหมายเนาะแล้ว
ณตอนเนี้ยเรายังรักเขาอยู่ไหมอ่ะ
อุ้ยถ้าตอบตรงๆได้เลยก็ต้องรักแหละมันคนละมันอยู่กันมาครึ่งชีวิตเนาะเป็นห่วงมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจากที่เขาโดนเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาหนักแล้วจริงๆจิตคนเขาเป็นตัวเขาเองเป็นคนจิตใจแบบเขาใจบางอะ
อ่า
เรารู้ว่าเขาโดนเช็คข้างในเยอะมากแล้วเอ่อก็อยากจะให้สังคมให้อภัยเขาอะค่ะเพราะครั้งนี้มันมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเขาแล้วเนาะทั้งกระแสทั้งอะไรต่างๆคือเรายังพูดคำเดิมว่าเราไม่ได้เคยอยากเห็นใครแบบพังทลายพินาศสันตโลไปเนาะและยิ่งเขาเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีเราอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบไม่ได้คืออยากเห็นเขาล้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอันหนึ่งเพลงที่ให้กับพี่พี่หนุ่มกะลาหน่อยค่ะหนึ่งเพลง
มันชื่อเพลงอะไรนะเอาคืนมาเหรอหรืออะไร
เอาคืนมาอ่า